นโจวนเกษตรคลิปตอนนี้นะครับ เรามาจบภารกิจที่หนึ่งนะครับในการขยายพื้นที่กันนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับ วันที่เข้ามาเนี่ย ท้องฟ้าดีมากเลยนะครับเนี่ยมีเมฆปกคลุมนะครับ ไม่มีแดดนะครับ วันนั้นแดดอ่อนมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีฝนด้วยดีมากๆเลยนะครับ เราขยายตั้งแต่ลูกศรข้างหน้าเนี่ยครับไปถึงสุดลูกศรปลายๆด้านนู้นเลยเห็นไหมครับที่มีด้ามจอบอยู่เนี่ยครับ เราขยายมาสองวันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ก็เป็นการจบภารกิจ นะครับ อันนี้คือล่าสุดเลยที่เราปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อยหญ้าพวกนี้ไม่ทิ้งนะครับ เราก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ทำกองหญ้าหมักมั่งนะครับ หรือว่าอาจจะไปคลุมหน้าดินต่อก็ค่อยว่ากันนะครับ เนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นของเราเลย อันนี้คือแปลงมันเลือดนกนะครับ ที่เราย้ายมาปลูกที่นี่ให้เป็นระเบียบนะครับ แล้วเราเริ่มจากกองฟางตรงนี้ครับข้างหน้าเนี่ยกองหญ้าตรงนี้ครับเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราเข้ามาปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ครับอันนี้วันวันแรกนะครับ แล้วก็มาจบท้ายคือวันนี้ครับ วันที่สองนะครับ ครั้งที่สองที่เข้ามานะครับ จนถึงสุดด้ามจอบ อันนี้เป็นบอระเพ็ดนะครับ ที่ผมปลูกเอาไว้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ แล้วกองหญ้าที่เหลือด้านนู้นไกลๆนะครับ เนี่ยอีกเต็มเลยนะครับ ค่อยๆว่ากันนะครับ ตรงนี้ครับทำไปเรื่อยๆ ส่วนกองหญ้าพวกนี้จะตั้งทิ้งไว้ก่อน ค่อยเข้ามาเคลียร์วันหน้านะครับ เอาไปทำนู่นทำนี่ได้อีกเยอะ ไม่ทิ้งนะครับ ไม่เผาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ในส่วนของการปรับพื้นที่เราเนี่ย เราจะมาเจอตัวนี้ครับ มันเลือดนกเนี่ยครับ ก้านแดงๆแบบนี้ใช่หมดเลยนะครับ เนี่ยติดหัวมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเคยบอกไปแล้วว่าพุ่มพงหญ้าพวกนี้มีเต็มเลยนะครับ เนี่ยมันเลือดนกเนี่ยครับ แบบนี้ใช่เลยนะครับ ใบมัน คือเขาจะขึ้นกระจัดกระจายในสวนผมนะครับ แล้วผมก็จะมาจัดระเบียบนะครับ เพราะเราจะปรับพื้นที่มาปลูกนู่นปลูกนี่ครับ แล้วจะทำการย้ายมันเลือดนกนะครับ ไปปลูกให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ยที่ตรงด้ามจอบเนี่ย เห็นใบอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโคนมันอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราปรับพื้นที่แล้วเราค่อยมาจัดเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยครับ ระหว่างขุดไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอนะครับ เนี่ย อันนี้ขุดติดหัวขึ้นมาเราก็จะไม่ทิ้งพวกนี้นะครับ เอาไปปลูกต่อ มีบางส่วนที่เราขุดแล้วมันขาดก็มีนะครับ เนี่ยแบบตัวนี้ครับ <laughs> ขุดแล้วไปโดนมันก็ขาดก็มีนะครับ เนี่ยแต่ยังปลูกได้ไม่ตายพวกนี้นะครับ ก็ไม่ทิ้ง ผมก็จะเก็บขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปรวมไว้ที่แปลงที่เรา เตรียมไว้ต้องนานแล้วนะครับ สามแปลงที่ผมยกล่องขึ้นมาตรงนี้ครับ เนี่ย เอามาปลูกรวมกันตรงนี้หมดเลยนะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยขยายเพิ่มตรงนี้นะครับ อันนี้คือหัวของสองวันแรกที่เราขุดขึ้นมานะครับ อันนี้คือชุดแรกนู้นเลยนะครับ ที่มาจัดระเบียบเนี่ยเขาเริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ พวกนี้ทนแรงมากนะครับ เมื่อก่อนอยู่ในสวนเนี่ยไม่เคยดูแลมันก็ไม่ตายนะพวกนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็ยังมีแต่ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ ส่วนเล็กๆตรงนี้คือที่ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ตรงนี้น้องเขาก็แทงขึ้นมานะ ตรงนี้นะแทงยอด เป็นแบบนี้เลย นี่คือแปลงแรกที่ลงไปนะครับ นี่แปลงที่สองก็เดี๋ยวมาขยายเพิ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ